ถ้าน้ำหนักเยอะเราก็ใช้แรงเยอะนะคะ น้ำหนักน้อยเราก็ใช้แรงน้อย เครื่องนี้ก็จะ เพิ่มกำลังขานะคะ กำลังขากำลังแขนนะคะ ช่วยในการ ให้แขนขามีแรงนะคะ โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวานะคะ อันนี้ใช้แรงเราปั่นนะคะ ใช้แรงคนนะคะ ไม่ใช่ใช้ไฟฟ้านะคะ อันนี้จะเป็น ใช้แรงเราเลยค่ะ แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วค่ะ เพราะมันต้องใช้พลังงานเยอะ ใช้แรงเยอะมากนะคะ ได้อยู่ ต่อมาเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้ค่ะ โอ้ยไหล่ นะคะไหล่แขนขานะคะได้หมดพร้อมกันเลยนะคะ โอ้ย เพื่อนๆค่ะ หมดแรงแล้วค่ะเพื่อนๆสู้ค่ะ สู้ค่ะ ขอเวลาแป๊บนึงนะคะตั้งหัวใจเอาไว้ก่อน นะคะ ค่ะ ต่อไปยกน้ำหนักนะคะ ยกเวท อันนี้น้ำหนัก โอ้ 5 kg เนี่ย 7 8 9 10 0 9 7 8ก่อน <laughs> 7 6 5 4 3 2 1โอ้โห เพื่อนจ๋า พรุ่งนี้จะนอนตื่นไหมแล้วคะเนี่ย ใหม่นะคะ 0 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอ้ เรียบร้อยนะคะ อันนี้น้ำหนัก 2.5 นะคะ อันนี้น้ำหนัก 2.5 2.5 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ไหวแล้วค่ะ ต่อไปจะทำอะไรดี มีปัญหาแล้วเนี่ย ก็ขึ้น แต่เดี๋ยวบีชอบเครื่องนี้บีจะเล่นเครื่องนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ9 นาทีนะคะ เดี๋ยวบีก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ก็ล่วงเลยเวลามาแล้วนะคะบีว่าจะประมาณสัก8 นาทีก็มาก็10 นาทีแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะขอบคุณมากค่ะ ต้องรัก นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ